สวัสดีค่ะ วันนี้มนจะพาพี่น้องมากินมนกับเพื่อนนะพี่น้องมากินขนมจีบนะคะ พี่น้องน้องเขายังไม่เคยกินครั้งแรกเลยนะคะ พี่น้องนี่มนซื้อมา ถาดใหญ่ ๆ เลยนะคะ พี่น้องกินกับผักสลัดสดๆนะคะ พี่น้องมีสลัดสีม่วงด้วยนะคะ แล้วก็มีแตงกวากรอบๆนะคะ พี่น้องก่อนจะกินก็มวนผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินด้วยกันนะคะ เอาเลยเนาะ อันไม้จิ้มเราอยู่ไหนอีกอันนึง เอาเลย ทานมาทานด้วยกันนะคะ พี่น้องชิ้นใหญ่ ๆ เลย นี่ อืม เยอะเลยเนาะ อร่อยมากนะคะพี่น้อง อร่อยมันหวานนะ หวาน มาค่ะพี่พี่น้องกินข้าวนมจีบจ้อมกันเลยค่ะเนาะ ข้าวนมจีบไส้หมูสับนะคะพี่น้อง ตอนนี้กินในห้องนะคะพี่น้อง ไปตลาดมา หิวข้าวไม่รู้จะซื้ออะไรมากินนะคะพี่น้อง กินน้ำน้ำไหม กินผัก ไม่ใช่ว่ามนขนาดถนัดซ้ายนะคะพี่น้องมนถนัดขวา แต่ว่าถ้ากินกันสองคนถ้ามนใช้ผัง ผัง บางครั้งอ่ะมนจะใช้ผังขวาเลยนะคะผังซ้ายกับขวานะพี่น้อง ใช้รวมๆกัน น้องเขาฟังออกนะพี่น้องภาษาไทยแต่เขายัง เขายังพูดไม่ได้ ขนมจีบ มวนชอบกินมากนะพี่น้อง กินด้วยสีเขียวเนี่ย กระเทียมเจียวเขาให้เยอะมากนะพี่น้อง ก็กินมาผัก
กินด้วยกำขม
น้องเขาบอกว่าผักสลัดขมนะพี่น้องเขากินไม่เป็น จริงๆจะขมนิดหน่อยนะพี่น้อง คุณแดงเขาบอกว่า อ๋อจริงด้วย ถ้าเด็ดรู้ถ้ามันมียางมันจะขมนะพี่น้องอันนี้มนไม่กล้าไม่กล้าไปเด็ดดู มันถึงมันมียางมันถึงขมนิดหน่อย เอาละ
โอ้โห
เอาเลย เอาละพี่ป้า จิ้มกินน้ำจิ้มมันนะ นี่มนไม่ซื้อมาเยอะมนก็ว่าลองดูเอามาแค่ต้นเดียวนะพี่น้อง มีรสขมนิดหน่อย แต่มนกินได้นะคะพี่น้อง อร่อยมากนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มนขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อร่อยมากนะคะพี่น้อง